สายตัวเอาไป
ไม่รู้ปลาไซส์ไหนทุกคนโอ้ยให้น้องเล่นอยู่เนาะ เขาต้องค่อยๆนะพี่น้อง เราต้องค่อยๆเล่นกับมันเนาะค่อยๆแบบสู่มันเนาะเข้าอยู่ แบบ
เอาเอาเอาดาบมันออกอยู่อะไรตัว เอาดาบ
เออ บิ๊กตัวใหญ่ไหม
ใหญ่ โล
กิโล
น่าจะสองโลสามโลสี่โล
เหรอ
กี่โลก็ไม่รู้
โอ้โห อ่า
อย่างเดี๋ยวผมดูเรื่อง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียบ้านนอกนะครับบาวเลกมาเก็บบรรยากาศเล็กๆกันหน่อยนะสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับสวัสดี พ่อพี่น้องไม่ว่าอยู่ไทยอยู่แล้วต่างประเทศเนาะวันนี้บาวเลก ถือโอกาสมาเก็บบรรยากาศคือเก่าแหละครับผมมื่อนี้ไปไปไซนะทุกคนเลิกงานมากกับพามาหาอยู่หากินกับน้องนะครับมื่อนี้ หากับข้าวแลงกันมื่อนี้
เฮ้ยตกเล่น
ช่วงนี้เงินเดือนออกกับบ่ยั่งกันวันไหนเนาะแต่ละคนกับมาหากับข้าวกับน้ำกินกัน <laughs> นะบาวบูมเนาะ
สวัสดีครับ อันบาวโอเล่มันเงินเดือนออกมันไปอยู่น้ำสาวเบิดได้ครับแต่ว่าบ่เหลือ
<laughs> เบิดแล้วนะ บ่ย่างนะก็เลยส่วนน้องๆมาหา
แม่น
ปลาปีก้อยนะทุกคน
สิมาตกปลาก็บ่อิหยังหรอกครับแรงมากก็ไปอีก
<laughs> เรื่องธรรมชาตินะนั่นน่ะนะ เฮ้ย เฮ้ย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 อือหือนะทุกคน มาพลาดนะ กับบาบูม เท่ากับมีเบ็ดอยู่ประมาณ หนึ่งสองสามสี่ห้าเนาะ จะเป็นหนาดินหนาดินอยู่สองหลังนะครับ
เฮ้ยหก หกชั้น
ขั้นพุ่นนะครับพูนหนึ่งสองนะครับ นี่จะเป็นเบ็ดเบ็ดหลิวนะครับเบ็ดนะชิงหลิวเหรอ นี่ครับ ได้ครับ พ่อได้ก้อยนะทุกคนนี่
เฮ้ยเรามาตกเล่นกันไม่ใช่หรอ
นี่ อือหือ บาตะวันผู้ไทย
ครับผม
ตะวัน กี่ตัวละ
นับบ่ได้ครับเพราะว่า
นับว่าได้
บ่แม่นแนวนับ
ไม่น่านับ <laughs>
แต่นับแต่เงิน
นับแต่เงินเหรอ
นับเป็นเงิน
โอ้นับแต่เงินนะนายวิ่งได้กี่ตัวแล้วลูก
เราเพิ่งสองตัวเดียวเอง
นะตัวใหญ่ไหม
ก็อย่าเข้าใหญ่
โอ้
เมื่อกี้ครับขอเรียนไป
นี่ครับทุกคนตอนนี้กับเวลา ว่าหาโมงครึ่ง มันกับถ้าได้คำไปได้นะครับ
หาโมงครึ่งเหมือนเรื่อง
เออเหมือนเร็วเนาะ
เบิ่งที่เรามันตึม
เออ
เออ
ยามหนาวได้หน่อย
มันเหมือนจะมันมันมัน
ไข่อยู่ได้นี่ฝนตกบ่นี่
มันเหมือนจะ ครึ้ม แดดออกแต่ว่า
เมฆก็ไปไหลเร็วแท้
นาวิก
ฝนสิตกนี่ผมว่า
ตกอยู่ป่ะ
โอ้จะคือไม่สิเบิดมือ
อืมมันมันมันมาตกแล้วไงวะ บรรยากาศหม่องเก่าแต่ว่า บุคคลใหม่นะทุกคน แต่ว่า
คาสโนวาเมืองมุกดาหารครับทุกคน
ในคาสโนวามุกดาหารนี่เหรอ
ครับ
ตะวันพุทธไทยเนี่ยบ่ อืม
เออลองเทียบนะครับ
เป็นยังเขาต้องคลิปสมมตินี่
จีบสาวครับ
พี่สาวบ่ต้องคลิปเป็นบ่ ว่าบูมเขาต้องคลิปสมมตินี่
ฮะ
ต้องมาคลิปสมมตินี่
ไม่ค่อยได้ลงครับ
บาบูมชาแนลนะทุกคน มันบ่บาบูม
จาบูมชาแนลครับ
อ๋อจ่าบูมชาแนลเนาะ
ตะเวนครับ
เพิ่นเพิ่นสิเก่งด้านดนตรีนะทุกคนเนาะ เป็นพิณเนี่ยสุดยอดนะครับ
เป็นทุกอย่างบ่เก่งใจอย่าง
อืมเป็นทุกอย่างพอได้ เรียกว่าเล่นได้ใช่ไหม
ครับผม
อืมตะบัน เก่งอะไร
จีบสาวครับเก่งมาก
จีบสาวเก่ง <laughs> เธอกัดมันว่าบูม
ครับผม
โอ้
ผมว่าตอนนั้นตัวชีวิตเท่ายังยังมากมากเลย
<laughs> ชีวิตเฮาก็มีด้าวเดียวเนี่ยเนาะเรื่องธรรมชาตินะทุกคน นายพี่กระเก่งอะไรบ้างเตะบอลเก่งไหม
เล่นเกมเก่ง
เล่นเกมเบิร์ดเลยไว้ที่นี่อุตส่าห์โปรโมทลูกไทยว่าสิเตะบอลเตะเล่นกีฬาเก่งเล่นเกมเก่งพะนะ
ส่วนคนว่าตะวัน
เบิร์ดแล้วไปที่นี่
ก็เอาส่วนมัน
อ้าวพ่อพี่น้องนะ
ตะวันว่าสูงก็ดี
นี่ครับ มาลุ้นกันนะ
สาว สูงโหดเอาสูงไม่อยู่
มาบูมเลยเอาอัน
สามขอแล้วก็เป็นสี่ขอสี่ครับ
บูม
ครับผม
ได้ได้กระยุ่งมาปะ
ประมาณครับ
เอามาอยู่นะทุกคน นี่นะครับเขาเตรียมการมีหลอดไฟมียากันยุงมาพร้อมมันนี่กับสีเดือกหน่อยนะ ตกเด่นกันกับน้องกับนงนี่นะครับ อากาศเย็นสบายนะครับบางกันหน้าหนาวนะครับ ทุกคน นั่นแหละครับพี่น้องบรรยากาศดีป่ะครับเนาะ ข้างบนก็ก็จะมีเอ่อพาพี่น้องเข้ามาเรียนออกกำลังกายกัน นะครับอ้อมนะครับ มันเป็นที่สาธารณะนะทุกคนออกกำลังกายกันนะ เอ๊ะ อาหารปลานะครับ อุปกรณ์นะครับทุกคน
บอกได้เดียวหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ อ๋อ ใส่ให้หน่อยดิ เบ็ดขั้นนี้พี่ไหนนะเบ็ดขั้นนี้เงียบๆอ่ะ บรรยากาศยามเย็นนะครับทุกคน นี่นะครับพ่อพี่น้องเฮาแต่ละมือนะครับก็ อย่าเฝ้าเบื่อกันเด้อนะบ่จักสิเฮ็ดคลิปแนวใดเนาะตอนนี้นะก็ใช้ชีวิตประจำวันลงไปก่อนเนาะคลิปเฮาก็เป็นคลิปที่ประจำวันเฮา นะครับเฮาก็ สดๆนะครับถ่ายสดๆร้อนๆนะทุกคนเฮา บ่ได้ อิหยังมากมายนะครับพอได้มีคลิปลงนะครับพ่อพี่น้อง มีสาระแหน่บ่มีสาระแหน่ต้องขอโทษขออภัยทุกคนนะครับ <laughs> คันผู้ใดมักรับ ชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อกำลังใจให้บ่าวเหล่นะในการในคลิปต่อไปนะครับเนาะมีหยังก็คอมเมนต์มาทักทายได้เนาะพ่อพี่น้องเนาะอยากให้คลิปเบิ่งเฮ็ดคลิปแนวใดเนาะพ่อพี่น้องอยากให้เฮ็ดแบบ สไตล์ใดแน่ นะครับแนะนำได้นะครับทุกคนถ้าทำได้เราก็จะทำเนาะ
ไม่แน่ครับ
อืมสไตล์แบบใดเฮ็ดแบบใดเนาะบ่าวตะวันเนาะ
ติดเบ็ดทั้งกกใหม่นี่สิเอออ้ายไปนั่งตกปลาอยู่ทั้งกกใหม่
อืมเออนางสีเวททั้งกกไม้ บ่าวตะวัน
เฮ็ดหลายแนวเนาะครับ
ตก เออ
ไม่สิเฮ็ดแต่แนวเดียว
หรือให้บ่าวตะวันแก้ผ้าโดดน้ำสิ เนาะตะวัน
เอาแล้วหนาวครับ
เออ <laughs> ให้บ่าวบูม นั่งซิดไปทั้งซิดเบียดทั้ง ข้างเทิงต้นซ้ำสาน่ะ บูม ถ้าเราไปซิดทั้งสะพานมันได้ป่ะปะ
บ่บ่ครับเขา ตอนนี้เขาแล่น
อ๋อเขาเรียกร่างกายไปได้เนาะ อ๋อ ไอ้ปลาอยู่ใกล้ๆเรานี่เอง ได้ไหมฝั่งโน้น อืมเห็น เห็นนะตะวันทำให้แล้ว มันจะจม อันนี้ก็ได้มานิดหนึ่งนะครับทุกคน <laughs> จะได้สวัสดิ์คือวะ จมปะ อ้าวพี่น้องครับเดี๋ยวเก็บบรรยากาศทีนึงนะรอบๆนะนี่นะครับอ่ามากับน้องๆแล้วทุกคนมา หาอยู่หากินกันแล้วครับมื้อนี้ มื้อนี้ไม่มีกับข้าวแลงหากับข้าวแลงกันทุกคน เอาไปทอดกินมื้อแลงมื้ออื่นส้มตำ เออ อันห้องครัวอ้ายกำลังเฮ็ดเด้ อยู่อันห้องแบดบ้าบูม
ครับผม
มีห้องครัวเหรอเด้
ว้ายพอดีเลย
อ่า มีห้องครัวแล้วนะ แล้วเราก็
ห้องครัวแต่ไม่มีของ
มีกำลังมีกำลังมีมีอยู่อุปกรณ์ ถ้าขาด ข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็ค่อยว่ากัน ต้องข้าวเหนียวเนาะตำฮุงเนาะส้มตำ ตำทั่วนั่นสั่น ปาดไปพี่น้องบรรยากาศดีดีนะพ่อพี่น้องเนาะปาดพอดีมากเขามาเรียนเนอะออกกำลังกายนะแถวนี้เนาะ ทำไม่ได้ทำไม่ได้
ที่มันไปก่อนเลยของมัน ต้นต้นบักยาวเลยจม แต่ให้มันเหลืออยู่ปลายต้นที่สาม
วางลงน้ำไปแล้ว
สวัสดีครับทุกคนเฮากัน
มาที่
โอ้ไหนเป็นปลาใหญ่นะทุกคนเนาะบาบูมันรออยู่เนาะ
ผม
เฮ้ย
ผม
ไหวไหม โอ้โหนะครับมาพี่น้อง น่าจะไซโลขึ้นเนาะ
บ่ไปเลย
อืมแล้วไม่รู้ว่าไซส์ไหนนะให้บาบูมก่อน เล่นก่อน ฝีมือว่ะบาตะวัน บิ๊กบิ๊กถอยก่อนบิ๊กเดี๋ยวโดนของ ตอนนี้ค่ำแล้วพี่น้องตอนนี้กับ โอ้ยมันขึ้นยังไม่หกโมงเลย หกโมง แต่มันดูค่ำนะ
เอาเอาเอานั่นมาที่กัน
เออ เอาไปก่อนมาบูม
นี่มันติดไปพันเบ็ดไอเล่เลย
มันไม่ใช่ครับ
เอาไปได้ออกปะสัน
เอา
ฮะ
เอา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 ไปได้
เอาออกกันนะนั่นสบาย เทป คนเขากับใหญ่เบ็ดเขาออกก่อนเนาะเดี๋ยวมันจะไปพันกันเนาะ
ปล่อยมันสายเสียบมันหน่อย
เออ
สายเสียบมันเป็นเอ็น
ไอเซฟเอ็นบ่เนี่ย
บอกเอาเอา
มัน และแบบบิ๊กอ่ะ
หืม เออนี่ครับพี่น้องเขากับใหญ่เบ็ดก่อนเนาะ มาผีก่อน สิไปเกี่ยวกันนะทุกคน มาวางมานี่ก่อน เราเป็นด้านหน้าดินนะทุกคน ไปฮะไปเบิ้ง
รู้ไป
ตื่นเต้นนะพี่น้องใส่ได้แล้วนะ
เออสายโทนเอาไปหันละ
ไม่รู้ปลาไซส์ไหนทุกคนโอ้ยให้น้องเล่นอยู่เนาะ เขาต้องค่อยๆแล้วพี่น้อง เราต้องค่อยๆเล่นกับมันเนาะค่อยๆแบบสู่มันเนาะเข้าอยู่ แบบ
เอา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 ดาบมันออกอยู่อะไรตัว เอาดาบ
เออ บิ๊กตัวใหญ่ไหม
มันบ่
ใหญ่ ถึงโล
กิโล
ให้มึงจะเลยวะ
น่าจะสองโลสามโลสี่โล
เหรอ
หกโลก็ไม่รู้
โอ้โห
หรือถึงโลหรือไม่ถึง
เอาพี่น้องเขามาลุ้นกันเนาะมันจะใส่ได้นะปลาพุ่นครับพุ่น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 
ใส่บิ๊กแน่
พุ่นเนาะ อ้าวทุกคนเฮา ต้องใส่ชีวิตปิดคลิปสวยๆเนี่ยแหละครับทุกคน เวลาเฮาสิโดนบ่
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้แล้วใหญ่
ใหญ่ใช่ไหม อือหือ
ปลาอย่างแย่งเลยแท้ พ่อพี่ขอดูปลาหน่อยยิ่งมองปลา
ไปพี่ก่อน
ใช่พี่ขอดู แงวแงวแงว
นี่ได้พี่น้องปลา นะครับโอ้โห
แมวแมวแมว
มามามาเดี๋ยวไอ้ได้
แมว
ใครจะสู้ใครจะสู้
แมว แมว
ให้ผู้มีประสบการณ์เนาะ
เอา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  เอาเอารีไวขึ้นเลย
แมวแมวแมว
มันจะเกี่ยวกันมาดิ
เนี่ย
เอาเอาเอาข้างหลังขึ้นข้างอะไรบ้าน มีเด้อพี่น้องปลาเท่านี้เด้อพี่น้องจะได้ได้ใส่เบิ้งเนาะ เอออยู่ใกล้อือ นี่นะครับเห็น โอ้โห น่าจะโลอยู่นะทุกคน บอกเลยว่าน่าจะโลอยู่นะ อือ โอ้ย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  ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว
ยอมเปลี่ยนเลย
เมื่อคืนนี้
สัตว์ไปก่อน
เออผมไม่ตัดขนาดนี้ไก่
อ๋อขั้นหนึ่งง้อ
ใส่ก็ใส่สูง
อ๋อ มาแล้ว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  เสร็จไหมเสร็จแล้ว
เอาวะบอส
มาเขา
สิครับ
ไม่ใช่
เอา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 เอียงไว้ซื้อเพราะว่าไอ้เพราะว่าไอ้เออ
ให้ ให้บุมแลนเข้ามา
ไอ้เดี๋ยวโต้ค่อยยกขึ้น
แลนเข้ามาแลนเขาอือหือไม่ตรง
ขาดนะ
อ่าทุกคน หลุดน้ำกันนะหลุดน้ำกัน
โอเค
ไหนวะ
จบ
โอ้โจ๊ก
โอ้ยปลายี่สก
ฮะ
นวลจันทร์
ใช่เลย อู้ไซโลทุกคน
ไหน
ครับผม
อือ
เรียนตั้งนานดิ
เล่นตั้งนานนะทุกเออเออเออ
บานปลาย
เออเรียบร้อย
ปลาใหญ่เขายังไม่ขึ้น
ฝีมือเด้อมือหมาน อ่าพี่น้อง นี่นะครับ
เอาว่าง
ฝีมือนะทุกคน มันก็ท่านในครับเนาะเพิ่งหกโมงเนาะแต่ว่าเมื่อมืดเราทุกคนหนาหนาวเนาะ กัน
ไม่รู้พอดีด้วยนี่
พอดีเออ
ฮะ
พอดี
หลุดพอดี
รู้พอดีเนี่ยท่านปวด
เอาหลุดพอดีป่ะ
ตัวขาดบ่
อ่าแล้วบูมเดี๋ยว อือหือ
เออปลาปลานวลจันทร์
เอาไปเก็บไปเก็บ
นวลจันทร์บ่ครับ
นวลจันทร์ใช่ไหม
นวลจันทร์ที่ยี่สิบ
อ๋อพ่อพี่น้อง
ว่ายี่สิบเลยนวลจันทร์
เอาเขาไปไปน้ำกันพุ่นนะผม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 
ว่ายี่สิบเจ็ดมันกี่ทีนะ
ตัวมันใหญ่อยู่เลย
เออ
อ๋อพอดีปน
ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดหรือยัง
ยีซบใหญ่ป่ะเนี่ย โลอยู่ได้ใส่เนี่ย ใส่โล
ไว้พ่อวิ่งสงสัยไว้ไหนดี
เดินอยู่ได้เนาะ
อืม
มาพอดีคนเดียวเอา
อ่ะพอพี่น้องเฮาบ่เลยจะไว้ไว้สำเนียงก่อนเนาะ
เข้าเขาเลย
แน่ก็พากันสิกลับแล้วนะมันมืดแล้วเนาะทุกคน ยุ่งเหรอหลายเหรอ
กลับ ครับ
มันๆนะทุกคนคันรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผู้ท่านใจบอลในเรื่องนะครับขอบคุณทุกคนนะครับเข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงทุกคนร่ำๆรวยๆนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายพ่อพี่น้อง
ปลาใหญ่ที่เขายังขึ้น ใช่ไหมเขานั่งไปเรื่อยๆก็ เขาปลาใหญ่
ครับสามนมสามมุมนะทุกคนซีซีนมกับ
ที่แต่ถ้าถึงหอยแห้งแล้ว
นม
เบิ่งบ่ปลาเนี่ยขั้นปลาหน่อยขั้นปลาหน่อยบ่เขาแล้วทารุ่นปลาใหญ่เลย
นาวิกนะทุกคนปูนนะครับทุกคน
ทุกหมองทุกหมาย
<laughs> ครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ
เพราะว่าเพราะว่าขั้นปลาหน่อยเขาปลาโอ้ปลาใหญ่เขาปลาหน่อยมันสิยาก
เป็นมาช่วงแรกๆช่วงนี้เมื่อกี้หนึ่งมัน
บรรยากาศนะ